สวัสดีน้องๆ ไอ ที ทุกคนนะครับ สำหรับช่วงนี้เราไม่ค่อยได้เรียนกันนะครับ พี่ก็เลยอัดวิดีโอให้นะครับ ซึ่งเนื้อหาในส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วน สุดท้ายของคอร์สนี้นะครับ ซึ่งก็คือเรื่องของ Database นะครับ วันนี้เนี่ยพี่จะ สาธิตนะครับวิธีการสร้าง Database แล้วก็เขียนโปรแกรมเพื่อ Connect กับ ฐานข้อมูลนะครับ สำหรับวิธีการสร้าง Database นั้นนะครับ ก็ให้เราเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่า localhost นะครับ ก็จะเจอหน้าจอ AppServ แบบนี้นะครับสำหรับเครื่องที่ลง AppServ แล้วนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่ลงก็ไปดูวิดีโอที่พี่ อัปโหลดให้ ใน Facebook นะครับ แล้วก็วิธีการเข้าจัดการฐานข้อมูลนะครับ ก็คือเข้าที่ PHP MyAdmin นะครับ มันก็จะมี dialog ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่ ชื่อผู้ใช้นะครับ ก็เป็น root นะครับ password ก็ ตอนที่เราตั้งนะครับ ในตอน ติดตั้ง AppServ นะครับ เครื่องพี่เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เข้าสู่ระบบ จะเจอหน้าจอนี้นะครับ ให้เราดูที่ create new database นะครับ ตั้งชื่อ database ที่ต้องการสร้างนะครับ ในที่นี้ตั้งเป็น db it เค พี ซี นะครับ <coughs> collation นะครับ ก็คือการเข้ารหัสข้อมูลนะครับ เราก็เลือกเป็น ยู ที เอฟ แปด General ซี ไอ นะครับ ซึ่งสามารถรองรับภาษาไทยได้ แล้วก็กด create นะครับ <coughs> แล้วก็จะได้ นะครับ ดี บี ไอ ที เค วี ซี เข้ามานะครับ ภายในฐานข้อมูลที่ชื่อว่า ดี บี ไอ ที เค วี ซี นะจะเก็บตารางหลาย ๆ ตารางไว้นะครับ วิธีการสร้างตารางก็คือ สร้างในนี้นะครับ create new table on database แล้วก็ชื่อ database นะครับ เราตั้งตาราง <coughs> student นะครับ ก็คือเก็บข้อมูลนักเรียนนะครับ number of field ก็คือจำนวนคอลัมน์ที่ต้องการเก็บนะครับ อตอนนี้เอา ห้า คอลัมน์นะครับ กด go เราก็ตั้งไปครับ ไอ ดี ครับ int ครับ extra เป็น auto increment แล้วก็ primary key นะครับ หลายคนคงอาจจะลืมแล้วนะครับ ก็คือเป็นการกำหนดให้ field นี้นะครับที่ชื่อว่า ไอ ดี เนี่ยเป็น primary key ก็คือ key นี้ห้ามซ้ำกัน แล้วก็ตั้งเป็น auto increment ก็คือ เพิ่มค่าขึ้นทีละหนึ่งไปเรื่อย เวลาเรา insert ข้อมูลใส่ตารางนะครับ มันจะรันเลขอัตโนมัติ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยนะครับ ตัวที่ สอง เก็บชื่อครับนามสกุล เบอร์โทรนะครับ อีเมล เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ประมาณ สี่ field นะครับ ที่เกินมาก็ไม่เป็นไรนะ ใส่ขนาดตัวอักษรนะครับ สองร้อยห้าสิบห้า ตัวอักษร เบอร์โทรเก็บประมาณ สิบห้า ตัวอักษรนะครับ เผื่อไว้ อีเมลก็ ห้าสิบ นะครับ ชนิดข้อมูลในฐานข้อมูลเนี่ย ก็จะมีหลายแบบนะครับ มีวาชาก็คือเก็บตัวอักษรนะครับ มี text ก็เป็นตัวอักษรเหมือนกัน int ก็คือ <coughs> ตัวเลขนะครับ ก็มีหลายแบบ มี date มีวันที่ small int พวกนี้ก็ศึกษาได้จากอินเทอร์เน็ตนะครับ ชนิดข้อมูล แต่หลักๆแล้วที่ใช้กันบ่อยๆ ก็จะมี int มีวาชา มี date นะครับ เสร็จแล้วก็ save นะครับ เราจะได้โครงสร้างตารางแบบนี้นะครับ ขึ้นมา ทีนี้นะครับวิธีการเขียน PHP นะครับ เพื่อติดต่อกับฐานข้อมูลนะครับ มันจะเหมือนกับขั้นตอนที่เราเข้ามาตอนแรกนะครับ เนี่ย มันจะเหมือนกับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวย้อนกลับไปใหม่ ครั้งแรกที่เราพิมพ์ localhost เข้ามานะครับ เราต้องมีการ connect กับ database เพื่อจัดการข้อมูลนะครับ ก็เหมือนกับเราคลิกที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ root แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ เข้าสู่ระบบ ก็จะเข้าสู่หน้าต่างการจัดการฐานข้อมูลนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่พี่สร้างไว้นะ มันก็เยอะอยู่ เดี๋ยวไปเลือกตัวที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ ไอ ที เค วี ซี เนี่ยวิธีการ connect ก็คือเราจะไม่กดคลิก แล้วก็เกิด dialog ขึ้นมาให้ใส่ username password แต่เราจะเขียนโค้ดเพื่อ connect แล้วก็จัดการฐานข้อมูลผ่าน PHP นะครับ วิธีการก็คือ ไปที่ ไดรฟ์ D ไดรฟ์ C ก็ได้นะครับ ที่เราลง AppServ ไว้นะครับ www โฟลเดอร์ที่เรายังค้างคาอยู่ก็คือ ดี บี เอ็ม นะครับ ก็คือโฟลเดอร์นี้นะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรม Sublime ขึ้นมานะครับ แล้วก็ Open Folder นะครับ ก็ไปเลือกที่ www นะครับ แล้วก็เลือก ดี บี เอ็ม นะครับสำหรับใครที่เปิดอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำขั้นตอนนี้นะครับ ตอนนี้พี่ไปเปิดโปรเจกต์อื่นอยู่ ก็เลยต้องกลับมานะครับ select folder ก็จะได้แบบนี้นะครับ ทีนี้พวกเราสร้างไฟล์ใหม่นะครับ ในโฟลเดอร์ ดี บี เอ็ม นะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก new file นะครับ save นะครับ Ctrl S นะครับ save ตั้งชื่อว่า connect dot P H P นะครับ ทีนี้นะครับเขียนโค้ด PHP เพื่อ connect กับฐานข้อมูลนะครับ ก็สร้างตัวแปรชื่อว่า link นะครับ เพื่อเก็บการ connect นะครับ การ connection นะครับ ใช้ตัวฟังก์ชัน mysql connect นะครับ <coughs> พารามิเตอร์ที่ใส่ไปมี สาม ตัวนะครับ localhost นะครับ username แล้วก็ password คำสั่งนี้นะครับ จะเหมือนกับตอนที่เราพิมพ์ในนี้ว่า localhost นะครับ กด enter นะครับ จะเจอหน้าจอให้ล็อกอินถูกไหม เช่นนะครับ เดี๋ยวย้อนกลับให้ดูใหม่นะครับ exit ไปก่อน ยกเลิกไป เนี่ย localhost เฉยๆนะครับ กด enter จะเจอหน้าจอนี้นะครับ ก็คือส่ง host เข้าไปว่า host ไหน ก็คือ host แบบ local แต่ถ้าเป็นเว็บไซต์ที่เราอัพขึ้นเซิร์ฟเวอร์จริง ตัว host นี้ต้องเปลี่ยนนะครับ จะไม่เป็น localhost นะครับ หรืออาจจะเป็น localhost ก็ได้ ถ้าบนเซิร์ฟเวอร์นั้น set database ใน host เดียวกันนะ <coughs> ส่วน root กับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือ username กับ password นะครับ ก็คือเราใส่ตอนที่กดตรงนี้นะครับ เนี่ย เราใส่ root แล้วก็ใส่ password เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ กดเข้าสู่ระบบ เราก็จะเข้าสู่หน้าจอที่ใช้ในการจัดการกับฐานข้อมูลได้นะครับ ทีนี้เราก็เลือกเลือก ไอ ที เค วี ซี นะครับสำหรับขั้นตอนการเลือกนะครับ เราก็ใช้คำสั่ง ตอนนี้ต้องตรวจสอบกันว่ามัน connect ได้หรือไม่นะครับ บางที username password เราผิดนะครับ เช็คตัวแปร link นะครับ ถ้าผ่านก็คือ เชื่อมต่อได้นะครับ แต่ถ้าไม่สำเร็จก็ print นะครับ mysql error นะครับ จริงๆมันอ่านว่า error นะครับ ไม่ใช่ error นะครับ <coughs> มันก็จะปริ้นข้อผิดพลาดออกมาให้เราเห็นว่าไอตอนที่เรา connect เนี่ยมันผิดหรือมันถูกเอ้ยมันผิดตรงไหนบ้างนะครับ แต่ถ้ามันถูกนะครับ มัน connect ได้ มันจะเข้าสู่คำสั่ง if ก็คือเข้าเงื่อนไข if นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเลือกฐานข้อมูลนะครับ เหมือนกับที่พี่เลือกเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้เลือกเป็น ไอ ที เค วี ซี นะครับ ก็คือใช้คำสั่งเลือกนะครับ mysql mysql select db นะครับ ก็ฐานข้อมูลชื่อว่า dbit kvc นะครับ อันนี้คือเราสร้าง database ชื่อนี้นะครับ พอเรา connect ผ่านนะครับ connect ผ่าน แล้วก็เลือกฐานข้อมูลที่เราสร้างไว้ เพราะว่าใน localhost เนี่ย เราสร้าง database หลายตัวนะครับ ถ้าสังเกตจะเห็น database ที่พี่สร้างไว้นะครับ ก็มีเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกว่าจะทำงานกับ database ตัวไหนนะครับ โดยใช้คำสั่ง mysql select db นะครับ <coughs> ทีนี้นะครับขั้นตอนต่อไปก็คือ เราใช้คำสั่ง mysql query นะครับ แล้วใส่เป็น set name ยู ที เอฟ แปด นะครับ เพื่อเข้ารหัสข้อมูลนะครับ ให้เป็น ยู ที เอฟ แปด คือรองรับภาษาไทยนั่นเองนะครับ name ต้องมี s ด้วยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็มา echo ดูว่ามันสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับ connect success นะครับ อันนี้คือสำเร็จนะ แต่ถ้าไม่สำเร็จนะครับ ถ้าเชื่อมต่อไม่สำเร็จนะครับ ก็จะพิมพ์หรือว่าพิมพ์ connect not complete ออกทางจอภาพนะครับ ทีนี้มาลอง test ดูนะครับ save all นะครับ วิธีรันก็ localhost slash dbm นะครับ slash connect php นะครับ enter ขึ้นคำว่า connect success นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเชื่อมต่อนะครับกับ database ตรงนี้ได้โดยผ่านโค้ดแบบนี้นะครับ แต่ถ้านะครับเราใส่ username ผิด เอ้ย password ผิดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ แล้วก็ save นะ แล้วก็มา refresh หน้าเว็บดู อ่ะ เราจะเจอแบบนี้นะครับ ก็คือ can connect not success นะครับ ก็คือ connect ไม่สำเร็จนะครับ ก็คือมันจะเข้าคำสั่ง else ตัวนี้นะครับ แล้วก็ mysql error print mysql error ออกมานะครับ ก็จะได้ตัวนี้ออกมา เอาตัวนี้นะครับ access deny นะครับ root นะครับ ก็ประมาณว่า username password มันผิดนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ เรื่องของการ connect นะครับ ก็อยากให้พวกเราดูวิดีโอนะครับ เพราะว่าเวลาเหลือน้อยแล้วนะครับ เราเรียนแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะหยุดดูได้นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็เดี๋ยวเข้าในคลาสแล้วค่อยสอบถามกันอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็คงเท่านี้นะครับ มีอะไรก็โพสต์คอมเมนต์ถามได้ตลอดนะครับ ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ